สวัสดีครับชั่วโมงนี้ผมอาจารย์วรกิจก็จะพาพวกเรานะครับมารู้จักเทคนิคการทำข้อสอบนะครับเรื่องการกระทำของตัวเลขอ่าหรือเรียกว่า Operation อ่าหรือจะออก Operate ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ดูที่ครับว่าเราจะมีแนวทางทำข้อสอบอย่างไรนะครับที่ทำให้เรื่องนี้หาคำตอบได้เร็วและง่ายด้วยนะครับตรงนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่านะครับลักษณะของโจทย์ที่กำหนดให้มาเนี่ยเราจะหาคำตอบอย่างไรที่จะทำให้เราหาคำตอบได้เร็วและก็ง่ายด้วยนะครับซึ่งนะครับโจทย์กำหนดมาให้สามนะครับสามคู่ด้วยกันนะอ่ะสามคู่ด้วยกันมีอะไรบ้างเรามาดูนะครับตรงนี้ นะครับดูนะครับตรงนี้คือแนวทางเนี่ยนะครับเรื่องนี้นะครับ วัตถุประสงค์ก็คือเขาให้นะครับเราหาว่าตัวเลขแต่แต่ละตัวเนี่ยมันกระทำกันอย่างไร นะครับโดยมันมีเครื่องหมายตรงกลางขั้นนะครับดอกจันตรงนี้ขั้นนะครับหมายความว่าดอกจันตรงนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเครื่องหมายเครื่องหมายตรงนี้นะครับก็มันมีด้วยกันอาจจะเป็นเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบอ่าเครื่องหมายลบเครื่องหมายคูณ แล้วก็เครื่องหมายนะครับหาร นะครับอ่ะโอเคนะครับ หมายความว่าให้เราใส่เครื่องหมายเนี่ยลงไปนะครับแล้วกระทำกันอย่างไรนะครับให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เขากำหนดมาให้ว่าอย่างคู่แรกเนี่ยกำหนดมาให้ว่าเลขแปด เมื่อเราหาเหตุผลนะครับหรือการกระทำได้แล้วนะครับเราก็จะต้องเอาเหตุผลหรือการกระทำในคู่แรกนะครับ มาใช้ในคู่ที่สอง นะครับแล้วจึงจะหาคำตอบในคู่ที่สามได้ นั่นเองอันนี้คือวัตถุประสงค์นะครับของข้อสอบเรื่องนี้นะครับคราวนี้หลักนะครับจะให้เราพิจง่ายๆเอาแบบเบสิกเลยนะครับจะให้เรามองแค่เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบก่อน ตรงนี้ นะครับหมายความว่าอย่างไรหมายความว่านะครับดอกจันตรงนี้นะครับให้เราลองใส่เครื่องหมายไม่บวกก็เครื่องหมายลบไปก่อนถามอ้าวแล้วยังไงใส่เครื่องหมายบวกยังไงใส่เครื่องหมายลบนะครับวิธีการคิดง่ายๆเลยนะครับถ้าเราใส่เครื่องหมายบวกปั๊บ นั่นหมายว่าข้างหน้าเลขสองใช่ไหมครับข้างหลังอะไรครับเลขสามใช่ไหมครับ สองบวกสามได้เท่าไหร่ครับได้ห้า ผลลัพธ์คืออะไรครับก็คือแปด อย่างเงี้ยบวกได้ แต่นั่นหมายว่าเราต้องดูในคู่ที่สองด้วย ว่าได้ไหม อย่างเช่นหนึ่งบวกอะไรครับบวกห้า ก็ได้เท่ากับอะไรครับหกแสดงว่านะครับอย่างเนี้ยนะครับการกระทำเนี้ยเราใส่เครื่องหมายบวกได้เพราะอะไรครับเพราะหนึ่งบวกห้าเป็นหกเขาต้องการอะไรครับ สิบเอ็ด อ่า นะครับนั่นหมายความว่า สิ่งที่อาจารย์ใช้พวกเราคิดนะครับก็คือคิดว่าถ้าใส่เครื่องหมายบวกแล้วนะครับผลจากการบวกสองตัวนี้นะครับได้ผลลัพธ์ไม่เกินจากที่เขากำหนดมาให้ อย่างนี้ใส่เครื่องหมายบวกได้ แต่ถ้าเกินเนี่ยมันใส่เครื่องหมายบวกไม่ได้เราก็กลับไปใส่เครื่องหมายลบแทนนั่นเอง นะครับโอเคนะครับอ่ะอย่างเงี้ยพอใส่เครื่องหมายบวกปั๊บนะได้เท่ากับห้าแต่ต้องการอะไรครับต้องการแปดใช่ไหมครับดังนั้นแล้วนะครับเราต้องหากำลังเสริมอ่าการเสริมเนี่ยคือเสริมตัวเลขเข้าไป เราจะเสริมข้างหน้าก็ได้นะครับอ่าเสริมข้างหน้าก็ได้หรือเสริมหลังก็ได้ หรือจะเสริมทั้งสองข้างก็ได้ หมายความว่าอะไรครับเสริมให้ได้ผลลัพธ์เท่ากับแปดตามที่เขากำหนดมาให้นะครับอย่างประเด็นนี้อ่า ถ้าเราเสริมข้างหลังนะครับก็คือโดยการคูณสองเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับสองคูณสามนะครับเป็นหกใช่ไหมครับหกบวกตัวเลขหน้าคงเดิมก็คือเลขสองอย่างนี้ก็จะเท่ากับอะไรครับสองบวกหกเลยครับเป็นแปด จะเท่ากับสิ่งที่เขากำหนดมาให้ว่าคู่นี้กระทำแล้วต้องได้เท่ากับแปดถูกไหมครับทีนี้เราก็ยังไม่เขาเอ่อยังยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าข้างหน้าเลขสองนะครับแล้วข้างหลังอะไรครับเลขหกเนี่ยบวกเท่ากับแปดตรงเนี้ยนะครับพิสูจน์ไม่ได้ว่าใช่หรือไม่ใช่เราต้องนำนะครับการกระทำของคู่แรกทั้งหมดเลยนะครับวิธีการทั้งหมดเลยไปใช้ในคู่ที่สองนะครับนั่นหมายว่าคู่แรกกระทำยังไงครับคู่แรกเรากระทำโดยกำหนดให้เลขหน้านะครับต้องแบ่งนะครับแบ่งเลขหน้าเลขหลังนะครับดูนะ เรากำหนดให้เลขตัวหน้าเห็นไหมครับตัวเลขหน้านะครับเห็นไหมครับเลขตัวหน้าเนี่ยตรงเนี้ยคงเดิมอ่าหน้าคงเดิมใช่ไหมครับแต่เลขตัวหลัง นะครับเลขตัวหลังนะครับเรากำหนดให้ นะครับคูณด้วยเลขสอง อ่าโอเคนะครับตรงนี้ เลขตัวหลังนะครับตรงนี้ ทั้งหมดตรงนี้เลขตัวหลังนะครับ อ่านะครับเรากำหนดให้โดยการนำสองเข้าไปคูณนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการทำคู่แรกเราก็นำไปใช้ในคู่ที่สองโดย นะครับเลขหน้านะครับเราบอกคงเดิมอ่าเลขหน้าคงเดิมนะครับตรงนี้นะ เลขหน้าคงเดิมใช่ไหมโอเคตรงนี้เลขหนึ่งเลขหน้าคงเดิมก็คือเลขหนึ่งเหมือนเดิม เครื่องหมายบวกใช่ไหมครับเลขหลังนะครับเราบอกว่าให้คูณอะไรครับคูณเลขด้วยเลขสอง ถูกไหมครับอ่าเห็นไหมครับสองคูณห้าอะไรครับได้สิบ เห็นไหมครับว่าหนึ่งบวกสิบจะเท่ากับอะไรครับสิบ สิบเอ็ดนะครับตรงตามที่เขากำหนดมาให้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเมื่อสองคู่นี้นะครับเราใช้รูปแบบการกระทำเหมือนกันเราจึงไปหาคำตอบในคู่ที่สามได้นะครับดูนะครับเลขหน้าคงเดิมดอกจันเครื่องหมายบวกเลขหลังนะครับคูณด้วย สอง เห็นไหมครับ ก็ได้เท่ากับสามบวกหนึ่งคูณสองนะครับเป็นสอง สามบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับห้า ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบห้าซึ่งตรงกับตัวเลือกที่ไหนครับที่สองนั่นเอง เห็นไหมครับไม่ยากครับทุกอย่างนะครับเราจะต้องหา รูปแบบให้ได้ว่ารูปแบบแต่รูปแบบเนี่ยมันมีเหตุผลและวิธีการคิดอย่างไรโอเคนะครับเราไปดูข้อต่อไป